คุณผู้ชมครับสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองหลายต่อหลายคนที่ถามหาชุดแข่งขันคอลเลกชันใหม่ของสโมสรเมืองทองนะฮะบอกว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่มาแล้วครับณตอนนี้นะฮะสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกตั๋วปีนะครับจะได้รับชุดแข่งขันคอลเลกชันใหม่ของสโมสรเมืองทองไปก่อนนะครับใครที่เป็นสมาชิกตั๋วปีเก่านะฮะต้องการที่จะต่อสมาชิกนะฮะในปี 2021-22 นี้นะฮะก็จะได้รับชุดแข่งขันซีซั่น 2021-22 คอลเลกชันใหม่ของสโมสรเมืองทองของเราไปทันทีเลยนะครับในวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคมนี้หรือวันเสาร์ที่ 2 อาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมนี้ได้หมดนะครับ 3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะเพียงแค่คุณกลับมาต่อสมาชิกตั๋วปีนะครับคุณก็จะได้รับสิทธิ์หักลบหักล้างกันไปในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆได้เสื้อคอลเลกชันใหม่กลับบ้านไปใส่เท่ๆก่อนใครเพื่อนเลยล่ะครับส่วนสมาชิกตั๋วปีรายใหม่นะครับที่กำลังตัดสินใจว่า ปีนี้ น่าจะได้เข้าชมน่าจะได้เข้าเชียร์และโควิดน่าจะเบาบางลงนะฮะซื้อตั๋วปีดีกว่านะครับก็สามารถที่จะมาจองสิทธิ์ได้ในวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคมนี้นะครับและคุณก็สามารถที่จะ pre-order เลือกเสื้อแข่งขันคอลเลคชันใหม่ของทีมเมืองทองของเราได้เลยนะฮะว่าจะใส่ไซส์แบบไหนอะไรยังไงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเสื้อก็จะมาให้คุณพร้อมใส่ในเกมที่เราจะเปิดบ้านนะครับพบกับทีมขอนแก่นยูไนเต็ดนั่นเอง สำหรับสมาชิกตั๋วปีนะครับก็จะได้สิทธิ์ไปก่อนนะครับส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกตั๋วปีของสโมสรเมืองทองสามารถที่จะซื้อเสื้อคอลเลกชันใหม่ 2021-22 เนี่ยได้ในวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคมนี้นะฮะที่เราจะเปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถสั่งจองได้ทางแอปพลิเคชันต่างๆของเมืองทองของเราได้ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Shop 24 นะฮะ JD Central นะครับเดี๋ยวยังไงแล้วทางแอดมินของเราก็จะโพสต์ลง Facebook ให้กับแฟนคลับได้ทราบในรายละเอียดกันนะครับว่าการสั่งจองทางออนไลน์เนี่ยจะได้สินค้าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะเห็นหลายคนถามหาว่าเมื่อไหร่เนาะชุดใหม่จะออกมาจำหน่ายแฟนคลับนะครับชุดเหย้าเนี่ยจัดให้เลยนะฮะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ได้กลับบ้านไปใส่เท่ๆใส่เที่ยวใส่เชียร์เมืองทองของเราได้เลยล่ะครับคุณผู้ชม